นะครับไปสรรเสริญยืนยอไปสนับสนุนในการลักพาตัวเด็ก นะครับเออไปสนับสนุนในการให้คนลักพาตัวเด็กนะครับแล้วเกิดคดีความนะครับเกิดคดีความเสร็จแล้วนะครับมันก็จะดังไงนะครับดังแล้วก็จะมีเงินไงนะครับก็จะมีคนเอาเงินมาให้เห็นไหมล่ะเออนะครับเห็นไหมมันก็แค่นั้น เห็นไหมล่ะเออมันจะไปเห็นนะครับมันก็ไม่ยากเห็นไหมทุกวันเนี่ยมันก็เลยนะครับฆ่าแกงกันง่ายๆเห็นไหมอยากจะทุบก็ทุบอยากจะตีก็ตีเห็นไหมมันคิดว่ามันไม่ผิดอ่ะนะครับเออเดี๋ยวเผื่อมีคนสงสารจะได้ท้ายที่สุดแล้วนะครับร้อยคดีพันคดีนะครับนะครับมันก็มันมันก็เป็นลัทธิเอาอย่างของไอ้จำเลยนี่ทั้งนั้นนะครับทุกวันนี้นะครับที่เกิดการฆ่ากันยิงเนี่ยมันบอกว่ามันไม่ผิดไม่ผิดเห็นไหมล่ะ นะครับอืม ศัตรูใหม่ลุงมงคลน่ะดูดีกว่าเก่าครับโอ้โห นะครับนะเออเออ นะครับสวัสดีครับพี่น้องกันนิพนธ์นิทัศน์โสชาแนลสวัสดีครับนะสนมสามหน่อยเดี๋ยวจ่ายเด้อ นะครับนะ จริงๆนะครับอ่า อาภัยวันจันทร์สิงห์นะครับสวัสดีครับพี่นิพนธ์ <coughs> เพราะฉะนั้นนะครับนะ เอฟ ซี ฝั่งโน้นนะครับถามว่าโง่ไหมไม่โง่นะครับแต่เขามันคลั่งไคล้นะครับเออนะครับฝั่งของจำเลยเนี่ยนะมาคิดไปคิดมาแล้วเขาก็ไม่โง่นะครับแต่ว่าคลั่งไคล้นะครับหลงไหลคลั่งไคล้นะครับก็คืออยากจะรวยทางลัดกันนั่นแหละ นะครับอยากจะรวยทางลัดนะครับแต่มันก็มาเสียนะครับมาเสียตรงที่ว่าการสนับสนุนคนร้ายเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนอื่นเขามองนะครับคนอื่นไอ้พวกที่นะครับก่อคดีกันทุกวันนี่แหละ ก่อคดีเมื่อเช้านี่แหละนะครับก่อคดีเมื่อวันก่อนนี่แหละนะครับ มันไอ้พวกที่ก่อคดีเนี่ยมันก็รู้ข่าวอ่ะไอ้ ของไอ้ชัยพลนี่นะมาตลอดนะครับเพราะมันมาสองปีนี่นะนะครับมันก็จะอาศัยคำว่านะครับเห็นไหมไม่ผิดไม่ผิดเดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะเข้าไปช่วยอะไรอย่างนี้เห็นไหมล่ะ มันก็เลยทำให้ก่อเกิดเป็นคดีความจนถึงทุกวันนี้ไงนะครับเพราะคนทำผิดแล้วนะครับมันก็หวังฟุกกันไงนะครับเออเผื่อจะได้ฟุกแบบไอ้ไอ้เนี่ยเผื่อมันจะได้ฟุกแบบไอ้ไอ้ไอ้คนร้ายเนี่ยกับที่ไอ้คนร้ายที่ตำรวจเขาบอกว่าอุ้มตัวน้องชมพู่นี่นะนะครับเออไอ้คนร้ายเนี่ยเห็นไหมล่ะอุ้มตัวน้องชมพู่เนี่ยเนี่ยกับที่เขาออกหมายจับเนี่ยนะนะครับเออ นี่แหละมันหวังเพื่อฟุกทั้งนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรนี่นะครับเออถ้ามันไม่ฟุกมันก็ติดคุกไปก็แค่นั้น นะครับเออ เออมันก็จะไปหาวิชาข้างในโน่นกันมานะครับก็เพราะ เอฟ ซี ประเภทพวกนี้แหละ นะครับที่ไปสรรเสริญเยินยอคนร้ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวสักวันนะครับลูกหลานตามเต้าของ เอฟ ซี เหล่านี้นะครับมันจะโดนคนทำลายเห็นไหมล่ะแช่งไปเลยนะครับเออ มันก็จะโดนคนทำร้ายแล้วมันก็จะได้รู้นะครับเห็นไหมล่ะบางทีลูกหลานกำลังจบมาใหม่ๆได้ทำงานมาใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมโดนลักพาตัวไปนะครับไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่นะครับเห็นไหมเออลักพาตัวไปแล้วก็ไปฆ่าทิ้งหมกป่าอย่างเงี้ยนะครับมันชอบ นะครับแล้วพวกมึงจะได้รู้นะครับว่าผู้สูญเสียเป็นยังไง นะครับเออนะครับแต่ละคนก็มีลูกมีหลานกันทั้งนั้นนะครับ เอฟ ซี ฝั่งฝั่งของไอ้ไอ้คนร้ายนะครับฝั่งของไอ้จำเลยคดีน้องชมพู่นี่นะ นะครับเออแล้วเดี๋ยวสักวันมันจะเกิดกับลูกกับหลานพวกมึงนะครับไปส่งเสริมคนร้ายกันดีนักนะครับเดี๋ยวมันคนร้ายมันก็มันก็จะทยอยนะครับเดี๋ยวมันต้องโดนกับลูกกับหลานมันนั่นแหละ นะครับเออโดนกับแล้วมันจะได้รู้นะครับว่าผู้สูญเสียมีความรู้สึกยังไง นะครับเออเออแล้วมึงจะเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะบอกว่าเนี่ยกับแม่มันไม่รักเห็นไหมน่ะเออลูกมันตะลันตะลันไปเรื่อยเปื่อยแม่ไม่สนใจไม่บอกไม่กล่าวลูกเห็นไหมล่ะ เออนะครับมันก็จะโดนคอรหานินทานะครับเนี่ย เห็นไหมล่ะเออเหมือนเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้คนพวกนี้นะครับถ้านะครับน้าแต่มาแล้วกันลุงมงคลนะครับว่าอ่าอ่า นะครับเอาน้าแต่มาแล้วนะครับนะนะครับเออก็ได้เวลาพอดีนะครับชั่วโมงครึ่งนะครับได้เดี๋ยวลุงมงคลจะออกไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับไปทำธุระนะครับนะก็พอดีพอดีนะครับพอดีนะครับนะเดี๋ยวลุงมงคลจะขอออกไปทำธุระเดี๋ยวนะครับก็ไปแอบดูน้าแต่กันนะครับไปกดไลค์กดแชร์นะครับไปช่วยกันด่าไอ้พวกนั้นหน่อยนะครับในช่องน้าแต่เห็นไหมล่ะนะครับนะอ่ะป้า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 นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับนะใครที่มาไม่ทันก็ช่วยนะครับเข้าไปดูนะครับย้อนหลังได้นะครับนะแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะนะครับสวัสดีครับ